ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ลิฟต์ซ่อนควิซ yes or no let's go guess รายการที่จะพาทุกท่านขึ้นลิฟต์ไปยังสถานที่ที่ไม่คาดคิด พร้อมทายคำปริศนาที่เชื่อมกับสถานที่นั้นๆ โดยผู้แข่งขันของเราจะต้องมีทักษะในการตั้งคำถาม และมีไหวพริบในการตอบคำถาม แต่และตอนนี้นะคะ พบกับดิฉันนนท์พรพวิทย์ค่ะ ซึ่งรับไม้ต่อมาจากคุณชมพูอีกทีหนึ่งนะคะ ใน episode นี้เป็น episode ที่สองของเราแล้วค่ะ ซึ่งมีชื่อตอนว่าสู่ขิตอ่าแค่ชื่อก็น่ากลัวเล็กๆแล้วนะคะ เราไปพบกับแขกรับเชิญของเรากันดีกว่า แขกรับเชิญของเราเนี่ยพูดได้เลยว่าเป็นตัวพ่อ ตัวแม่ ตัวมัมตัวมารดา ตัวให้นมบุตรเลย แต่ว่าไม่ใช่บุตรคนนะคะ เป็นบุตรแพะบุตรแกะอ่าอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นเราไปพบกับแขกรับเชิญของเรากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะอ่าเป็นยังไงล่ะ แค่เห็นหน้าเห็นตาเนี่ยก็รู้ได้เลยว่าเป็นตัวพ่อตัวแม่ตัวมัมสุดๆไปเลยกันก่อนที่เราจะไปเริ่มเกมกันเนี่ยเรามาแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าค่ะว่าทุกท่านเนี่ยเป็นใครมาจากไหนกันบ้าง
สวัสดีค่ะ เอแคร์นะคะ มาจากคณะสัตวแพทย์ปีสองค่ะ
สวัสดีครับเวสป้าครับเวทเมดปีสองครับ
สวัสดีครับอ่าภีมเป็นสัตวแพทย์ปีสองครับ
อ่าเว้นวรรคจะน่ากลัวเลยนะคะ นั่นนะคะคือแขกรับเชิญทั้งสามท่านของเราเอง ทั้งสามท่านเนี่ยมาจากสัตวคณะสัตวแพทย์นะคะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คือดิฉันอยากจะถามทุกท่านว่า คือดิฉันน่ะเป็นโรคไตทุกท่านจะสามารถรักษาดิฉันได้หรือเปล่าคะเนี่ย
อุ้ย
อุ้ยไตแบบไหนคะ
ไตอะไรอ่ะ
ไตหาหัวจามตามหาหัวใจ
อุ้ย
อ๋อ
คือค่อนข้างจะโสดมันมันโสดมันเศร้ามันซึมอ่ะอยากจะหายคือสัตวแพทย์เนี่ยรักษามนุษย์ได้ไหม
ขึ้นชื่อว่าสัตวแพทย์
เราก็ต้องรักษารักษาอะไรดี
รักษาสัตว์สิคะเออ
อ่ารักษาสัตว์นะโอเคไม่เล่นละมุกมุกแป๊กเกินตามหาหัวใจอะไรก็ไม่รู้ได้ข่าวมาว่ามีคนเคยเกิดอุบัติเหตุทางการจราจรแล้วมีมิสแกรนด์มาช่วยอ่าอยากทราบจังเลยว่าคนคนนั้นเป็นใครคะ
อุ้ย ใครนะ
ใครนะ
เออใครล่ะใครล่ะยังไงสิอ่าอยากทราบว่าสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะเนี่ย
คือสถานการณ์ตอนนั้นก็จะเป็นการเข้าโค้งมอเตอร์ไซค์ครับผมแต่ก็ไม่รู้ทำไมมันพรืดไปครับแล้วมันก็มีมิสแกรนที่ขี่ตามมาพอดีก็เลยแบบเออได้ช่วยไว้
อื ม อ่าเป็นมิสแกรนด์จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดอะไรนะลำปาง
ปาง
อ๋อลำปางนะคะอืมก็เนี่ยอย่างที่บอกว่าอุบัติเหตุมันเกิดได้ทุกที่เนาะอยากรู้อะไรหรือเปล่า
ครับผม คอเกตครับ
ว้ายแรงมากมีคนตัดหน้ามีคนตัดหน้าเรานะคะคุณเอแคลร์ดังนั้นเนี่ยดิฉันขอให้คุณภีมตอบได้เลยค่ะ
เอ่อปอดชื้นครับ
ปอดชื้นปอดชื้นยังเป็นคำตอบที่หมดแก้ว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 อืมดูน่าจะอร่อยนะคะเนี่ย เก่งมาก อยากถามความรู้สึกเวสป้าค่ะว่า อร่อยไหมคะ
อยากให้คนดูต้องกินด้วยครับ
อ๋อ